คำเตือน คลิปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย เพราะเป็นภาษาที่ใช้กับเพื่อนเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
จะได้แจ้งเกิดวะไอ้เหี้ยกูรอช็อตแจ้งเกิดอยู่นะเนี่ย
ไม่เล่นแล้วนะคิวจอยเล่นโซว่าแล้วกัน
ใช่
ให้ค่อยกูมาแจ้งเกิดเหี้ยอะไรสักโวยค่ะ
ช็อตแจ้งเกิด
เฮ้ยฟิลวันนี้ที่เราเล่นกันมันหายไปไหนวะแบกตั้งสามสิบตัว
โอ้ย
โอ้ยสามสิบ
ยิงเยอะมากเลยอ่ะ
สามสิบตัวนะเพื่อน
โทษทีนะไอรอนไอรอนกันนะสุดๆไม่ไม่เหมือนกัน
ต้นเกมปาดหัวสามตัวเฮ้ยไม่ work ไม่ work
เดี๋ยวกูลองไงเดี๋ยวกูเป็นหนู หนูทดลองให้ สวัสดีมิตรนะเจอกันอีกแล้วนะ
ฉากมันคุ้นตาไหม
อิ่มอร่อยก็แวะมา มาที่มิด มาที่มิด
อีกสักแป๊บเดี๋ยวเบียร์บอก
มิดอ่ะห้าเกมนะห้าเกม
ให้เกียวอีก
มาเหอะมิดอ่ะ
เดี๋ยวพวกมึงช่วยกูด้วย
เอประมาณสามแสน
ใช่เยอะมาก
โอเครีบไปเลย
โอ้ยโดน
เก่งไหมมันเก่งไหม
โอ้สุดๆอ่ะ
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วด้วย
มันเป็นสายลุมมันเป็นสายลุมอยู่ข้างบนมันเป็นสายลุม
ช่วยด้วย
มันเป็นสายลุม
แม็กนึง
ดูเยอะมาก
ช่วยด้วย
มอน
ช่วยด้วย
นู่นนู่นมันอยู่ลึกมันอยู่ลึก
อยู่ลึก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 
ช่วยกูก่อน
สามสิบสามสิบ
หนีตาย
ดูดเลือด
โอ้ยมันไม่มีดูดเลือดแล้วดูดเลือดหมด
มอนเอาฮิวฮิวฮิว
ฮิวมึงยังฮิวกูอีกเหรอมึงยังฮิวกูอีกเหรอ
โดนแล้วนะโดนมืดนี่
เดี๋ยวเด้ออ้าวอะไรวะ
ปล่อยบอล
เค โอ
วิญญาณลายไกลล่างวะ
เค โอ ยี่สิบสองเอ้ย เค โอ ร้อยยี่สิบสอง
เฮ้ยมันอยู่ B main ด้วยนะโอ้โหมันมีเทคนิคว่ะ
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ย
Last player standing.
เอาได้ทันทันทัน
เฮ้ยมันทันทัน
หมดไอ้
หนีเลยหนีเลยหนีเลย
ไม่บ้าคุณทำดีกับเนี่ย
ไปทันละละ
เอาไปเลยเอาเหรียญเกียรติทหารเอ้ยเกียรติยศเหรียญ
เออ
เดี๋ยวก็เกลียดนี่คือเกลียดไอ้ยศหรือเปล่าหรือเกลียด
ไอ้เหี้ยแล้วคือไม่เป็นไรเมื่อกี้ไม่เสียดายไม่ใช่ปืนกู
ดูทัดไปทันละละ
เอาไปอีกรอบแล้วไป
ดิดิดกเฮ้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยนายเมื่อกี้ไม่ทันละละเลย
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ยิงใครเลย
เข้ามาเดี๋ยวครับเด็กๆถ้าคิดว่าแม่นมิดก็มาเลย
เชด
โอ้ชิ
บายบายเปิดเลย
โอ้บีอีกแล้ว
เปิด
ผมเชี่ย
ถ้าคิดว่าแม่นมิดก็มาเลย
โอเครีบปิดเร็วรีบปิดรีบปิด
ชุบไหมชุบไหมมีชุบไหม
retake ดีกว่า retake
ไม่มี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 
เข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วนะรอ retake อยู่
โอ๊ย
อภิปรายไม่ไว้วางใจ
โอ้โหกี่โมงวะเนี่ย
Player standing.
ไม่น่ารีบออกเลย
ทันละละ
เดี๋ยวกูอีกแล้ว
โคตรเยอะ
ทันละละ
เอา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 อะไรวะน่ะเลน่า
ขอบคุณครับ
ไอ้ฟิวกูโดดลงไปทำไมกูโดดลงไปทำไม
แต่ได้หนึ่งหัวเพื่อนโอเค
หลังกล้องหลังกล้อง
There. One enemy remaining.
โอ้ย
อ่ะกูปลดแล้วนะ
เฮ้ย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 มันอยู่ข้างใน
ปลดเลยปลดเลย
ไม่
Player standing.
ปลดจริงดิโอ้โห
โอ้เต็มหน้าโอ้โหเรียบร้อย Beer ยิงไม่โดนกูเห็นไอ้ Beer ยิงไม่โดน
เหี้ยลูกเล่นมันเยอะจัดเลยว่ะ
เลย
They're just batteries.
เราควรออก
Recharge.
ว่ะมันกล้ามาจุกอะไรใช่ไหม
เฮ้ยไม่นะ
อ้าเบื่อเลย
แสบตาเลยเมื่อกี้นี่โอ้โหออฟตันออฟตันช่วยไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ออฟตันจะช่วยกูไม่ได้มันจังหวะเมื่อกี้
เฮ้ยออฟตาช่วยได้ออฟตาช่วยได้
เราชนะมาสามเกมแรกแต่เราแพ้มาหกเกมแล้วนะหรือหรือจริงๆว่าเราควรกดยอมแพ้นะแล้วก็ไปนอน
อ๋อเราต้องไปนอน
เราต้องไปนอน
ไม่นอนไม่นอนไม่นอนนอนคืออะไร
โอ้เต็มเลยสัตว์
โอ้โห
Spike down A.
โอ้โห
Feeling sight.
ฮิวดิโอเมนโว้ย
ขึ้นมาแล้วนะ
Feeling sight.
โอ้ยเจ็บตัวว่าเจ็บกับลุงเจ็บ
โอ้โหอะไรปืนไม่ไหวปะ
ลงมาแล้วเด้อ
โอ้ยโอ้โห โอ้ย
ไปไปไป
Off your feet!
โอ้โหหน้าขาว
เฮ้ย
Last player standing.
นายนายตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
Spike down. Defender spawn.
เฮ้ยไอ้นายไอ้นาย ไอ้นาย
หันหันซ้ายเจอเลยวะ
เฮ้ย เฮ้ย
เก๊กอยู่เก๊กอยู่มันเก๊กอยู่มันเก๊กอยู่
ใจมึงไม่นิ่งอ่ะ
Last round before the switch.
กูไม่โลกหรอก เฉยเฉย
เฮ้ยเจโน่เฉยๆว่ะ
ๆนิ่งเนี่ยต้องนิ่งนิ่งนิ่งก่อน
แต่เมื่อแต่เมื่อกี้กูได้ไปสามตัวนะไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
เยอะได้ไหม
แล้วทำไมมันไม่เข้า
ใครเลยเนี่ย
มันไม่เข้าใสเดี๋ยวว่ากูรอดักถุยอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้รอบนี้จะชนะนะครับรอบนี้ชนะนะครับ
เปิดวอล์กให้หน่อยครับเปิดวอล์กให้หน่อยครับ
เอาแล้ว
เข้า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 
ไปไปแล้วเขาได้เขาได้ ติดติด
เฮ้ยในท่อตรงนี้มีดูให้หน่อย
อุ้ยสวย ข้างนอกมีข้างนอกมี
ดูในท่อหน่อยในท่อมีตัวนะ
ไอ้นาย
แม่ข้างซ้าย
ไหนเข้าได้ปะโอเค
เฮ้ยมันอยู่ซีที
เล่นกูเข้าเล่น กูเล่นอยู่คนเดียว
อยู่ซีที ตะไคร้อยู่ซีที ตะไคร้อยู่ตรงนี้ ซีที ไอ้นาย
ซีทีอะไรนะมันทีสปอร์ต
เออนั่นแหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย รอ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 ไม่ต้องออกรอไม่ต้องออก
One enemy remaining.
มีตัว เฮ้ยโอ้โหนี่ต้องให้เบียร์
เนี่ยเนี่ยไอ้
ต้องให้เบียร์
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 ให้ความผิดทั้งหมดมันยกมาที่กูเองแหละ
น้อยใจ
ไม่หรอก
น้อยใจ
เล่นมาสี่เกมกูแบบเหนื่อยแล้วนะ
ไอ้เหี้ยนายได้ เค โอ กูไปกับจิมสโตนไม่งั้นกูเอ็ดแล้วเนี่ย
มันชื่อบิมสโตนไม่ใช่หรอ
บอกได้เลย ยิงไม่โดนเลยกูเกือบยิงไม่โดน
ไม่
เก่ง
ไอ้เหี้ยไม่โดนเหี้ยอะไร เค โอ ร้อยสี่สิบแปด
ของกูยิงไปเจ็ดแปดเข้าหัว
ขึ้นเฮเว่นดีกว่า
ไอ้นายมาขึ้นเฮเว่นโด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 น
ไม่ต้องหรอมั้ง โอ้ยไม่อยู่ข้างบนควาย
เดี๋ยว
ไอ้ฟิวน้ำแข็งชุบน้ำแข็งชุบเอาไม่ต้องไปวางเลยไปวางปล่อยกูตายไปเลยไม่เป็นไรหรอก
อ้าวไกลไป อ๋อมันนึกว่ามินเจ้ามาวางอ๋อโอเค
โอ้โหไปกระจุกอะไรอยู่ตรงนั้นวะเนี่ย
อยู่กลางตัวท้ายอยู่กลาง
กระจุกอะไรอยู่ตรงนั้นวะ
เจ๊ไอ้แค่นาย รอตายคนเดียว
ครับ
กูของให้กูของให้
Gun here.
ไปเอาเหมือนเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวบายรามเองให้ก็เข้าไปเลยแผนเดิมโอเคสุดแล้ว
เอาว่ะ
ทำไมกูว่ามันคนดันนะ
เอ้าก็มึง duelist อ่ะไอ้ซาด
โอ้ยไอ้เหี้ยกูเป็น duelist ตัวแยกเล่นเพราะกูมีฮิว
เอา duelist สักตัวเข้าเหอะกูบายให้
เมื่อกี้กูเรียกร้องบายไปบายให้กูไอ้ควาย
ก็ก็บายให้แล้ว
บายเหี้ยอะไรกูยิงตายไปแล้วไอ้สัส
เอาเดี๋ยว
อุ้ย
อุ้ยโดนไปหนึ่งดอก
ฮิวฮิวครับ
อยู่แล้ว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 
เอาแล้วบอกสาม
โอ้ย
ไปไปไอ้โง่ไป
ว่าอยู่
ไอ้โง่ไป
เข้าเข้าดิ
แอะ
ว่าอยู่
สลิง
อะไรวะน่ะ
กูบอกว่ากูว่า
อุ้ยร้อยสี่สองตัวสองตัวตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง
ฮิวหัน
ชุบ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 ไม่ทันชุบแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
นะกูขจัด
ข้างหลัง
ได้อยู่ได้อยู่
One enemy remaining.
เลน่าอยู่ตรงท่อเลน่าตรงท่อ
ไปวางวาง
ล่าสุดตรงท่อเลน่าตรงท่อ
ขาหักตายหาเลยนะ
เลน่าล่าสุดตรงท่อ
ฟิว
ท่อไหนวะ
ฟิวตัวเอง
ท่อกลางท่อกลาง
ฟิวตัวเองฟิว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น
เดิน
ล็อกทำให้ฟิวแม่งลงไปกัน
กูว่าเฮียนายตาย กูว่าไอ้นายตายไอ้นายมึงดูซ้ายมึงไว้เถอะไอ้ควายฮันแน่
เฮ้ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนไหนเออ
โอ้โห
โอ้โห
หิวอ่ะหิวอ่ะหิวอ่ะ
หิว
จะบอกพี่ตายโนตอนสุพียิงโอ้โห
เล่นแฟนทอมดีกว่า
หายใจไว้ทั่วท้องเลยสัตว์
ตักปิดตักปิดตักปิด
กลางออฟนะ
เทนะเทนะ
ตรงกลางออฟนะพี่นะ
นี่นี่นี่
เฮ้ยมันโจรมันโจรมันโจรเฮ้ยแต่เพื่อนมันซื้อให้ได้
ตรงกลางออฟ
นี่นี่นี่เราทีมเราก็มีมือ sniper อันดับหนึ่งไงนะดู
เดี๋ยวกูเปลี่ยนใจ
ไม่
ปิดมิดนะให้ปิดมิดนะปิด
มึงอยากรู้ว่าทำไมถึงอันดับหนึ่งเพราะได้อยู่คนเดียว
อะไร
เดี๋ยวบายให้พร้อมแล้วบอกมาเข้าแล้วสองหนึ่งไปแล้ว
อ่ะมึงเอาให้สุดเลยอ่ะจะใส่
อ่ะหนึ่ง
โคตร
เอดีนะกันน้ำ
เป็นไม่หนึ่งแล้วระเบิดระเบิดระเบิดไอ้นาย
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่มึง
วางวางอยู่วางดูกูได้ดูกูได้
โซว่าอยู่ข้างในอ่ะนายข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างไหนวะไม่ไม่เห็นนะ
หลังกล่องนั่นไงนึกว่าจะเดินไปปาดไม่เห็นได้ไงวะ
ไม่มี
บ้านเราหลังบ้านเราไปหลังบ้านเราไปมั้งได้ยินแวบๆอยู่
นายดูตรงนั้นไว้
Here.
ข้างบนอ่ะข้างบน heaven
เดี๋ยวกูดู heaven ให้
เจอไปเลย
อย่าไปโผล่ก็พอเออสวยสวยสวย
วิ่งเล่นแล้วนะ
ใจเย็นใจเย็นลูก
ตายนี่กูต้องชนะไม่ให้พวกมึงหรอก
ไปแล้วกูปิกแล้วเฮีย
เยี่ยมตายวะเจอกัน
ไม่เป็นไรกูซื้อปืนให้
ปืนได้
ได้วะ เดี๋ยวก่อน
ชื่อ
ซื้อซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้นะกูรวยกูรวย
ชื่ออะไรเดี๋ยวกู
อ่ะขอมาขอมา
ไม่กูรวยเหมือนกันกูรวยเหมือนกัน
เศรษฐีดูไบดีกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอาชนะนะเอาตานี้ขอเอาชนะเลย
เชียด
ขอเราฝัน
เกียจเล่นแล้วขี้เกียจเล่น
ขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะ
อ๋อไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
ไม่ชนะกดอีกตาเนาะ
เข้ามิดดิเข้ามิดดิ
ตีเลยนะไม่ต้องเข้ามิดมีสไนนะเลน่า
เกมมันตรึง
สโมกมีสโมก
เฮ้ยมันจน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  โอ้ เหี้ยอะไรกูต้องโดนหมากัดอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวบายให้เดี๋ยวบายให้
อุ้ยโอ้โหแฟด
มันจนจริงไหมเนี่ยไอ้สัส
จนไม่จริงขอด่วนๆเลยเนี่ย
นายดูท่อไว้นะ
เออดูท่ออยู่
มีน้ำมาน้ำมา
อุ้ยโอ้โห
น้ำมาน้ำมา
ไปเลยไปเลยรีบปุกฟิวชุบชุบข้างหลังชุบ
ฟิวข้างหลังมึงฟิวข้างหลังมึง
รู้แล้วรู้แล้วเลยนะ
เลน่าเลน่าออฟเลน่าออฟข้างหน้า
ฮิวแล้วฮิวแล้ว
เข้ามาวางเข้ามาวางเข้ามาวาง
ได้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 
นายโดนนายโดนแล้วนายโดนแล้ว
โอ้ห้าเจ็ด
อุ้ยอ๋อเชี่ยไม่สับปืนไม่ได้ กระโดด
ตัวท้ายห้าเจ็ดตัวท้ายห้าเจ็ด
ยิงโดนห้าเจ็ดหรือว่าอะไร
ยิงโดนห้าเจ็ด
แต่ตรงนั้นนะ
อยู่หลังหลังกล่อง
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละคิดว่าเดาเหมือนกัน
ขวาป่ะอยู่ขวาป่ะ
อยู่ข้างบนแล้ว
เฮ้ยเสียงอยู่ข้างบนแล้วเสียง
แล้ว
เสียงคนเก็บปืนข้างบน
เฟกเฟกเฟก
เฟกเหี้ยไอ้สัส
สวย
โอ้โหเป็นไงล่ะนี่
ถึงเฟกเฟกเออไอ้สัตว์
เอ้ยลืมพิมพ์ว่ายีซี่เลย
เดี๋ยวโอ้โหเอาหารเอาหารเกินเอาหารเกิน น้ำตาลแท็บเล็ตเอาหารเกิน จบกันไปอีกคลิปนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share และกด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปจ้า